สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ทีมงานโต๊ะล้มนะครับผมสำหรับเมื่อคืนนะครับที่ผมให้ทีเด็ดไปนะครับเซบีย่าพบลีเวนติสนะครับก็เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์เลยนะครับเซบีย่าชนะไป2-0นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาวิเคราะห์นะครับ ทุกคนก็จะเป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสพบกับ เอซีมิลานนะครับผมโอ้โห คู่นี้น่าสนใจจริงๆนะครับ เราก็จะมาเริ่มวิเคราะห์ที่ยูเวนตุสกันก่อนเลยนะครับสำหรับยูเวนตุสคืนนี้นะครับลงทุกตัวครับไม่ว่าจะเป็นโรนัลโดดีบาล่า นะครับผมคอสตานะครับอีกวนอิมแหม บอกเลยว่ายับนะครับ เอซีมิลานนะครับส่วน เอซีมิลานเองนะครับก็โอ้โหไม่มี สลาตันนะครับทุกคนนะครับโอ้โหไม่มีตัวที่ทำประตูนะก็คืนนี้อาจจะแย่หน่อยนะครับอาจจะรับทั้งเกมนะครับทุกคน แต่ผมว่าก็น่าจะสูสีอยู่นะ ก็ยูเวนตุสก็ไม่น่าจะ กินเอซีมิลานง่ายขนาดนั้นนะผมว่าอาจจะสูสีกันอยู่คู่นี้มีอาจจะได้สวนกันบ้างแหละแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วยูเวนตุสก็ อาจจะชนะ ไม่เกินลูกถึง2ลูกอะทุกคน น่าจะประมาณ 1-0 2-1 อะไรเงี้ยไม่น่าชนะขาดนะเกมนี้ผมว่าน่าจะ สนุกเอาเรื่องอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นบอลถ้วยด้วยนะครับผมก็ใครแพ้ก็ตกรอบเลยอะไรเงี้ยรอบบอลรองรอบไอ <laughs> เป็นรอบรองชนะเลิศโอเคก็คือมันต้องเต็มที่ทั้งสองฝ่ายละแล้วก็แบบ ไม่ได้เตะนานด้วยความกระหายของนักเตะมาแน่นอนความกระหายของโรนัลโดของนักเตะที่มัน กระหายในการอยากแข่งขันอ่ะมันมาแน่ๆนอนเลยคืนนี้ผมว่าน่าจะมันพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ คืนนี้ก็ confirm ไปเลยนะครับ ทายว่ายูเวนตุสชนะเอซีมิลาน1-0นะครับก็ พรุ่งนี้ก็มารอชมกันแล้วกันนะว่าผมที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ยจะเข้าหรือเปล่าหรือว่าจะ ตรงตามที่ผมวิเคราะห์หรือเปล่านะครับก็มาติดตามชมกันนะครับพรุ่งนี้ก็ส่วน ใครที่เข้ามาใหม่หรือว่ายังไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรนะครับผมก็มาวิเคราะห์บอลที่น่าสนใจในแต่ละวันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปมาลงเรื่อยๆเนาะเพราะว่าก็ ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะเพราะว่า <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ